เขานั่งจ้องมองจอคอมพิวเตอร์ด้วยความรู้สึกขัดเคือง เขารู้ว่าถ้าเขาสามารถอ่านข้อมูลเกี่ยวกับธนุษและลำเพา ในคลังที่คอมพิวเตอร์บันทึกและเก็บไว้ได้ เขาจะรู้ต่อไปอีกว่า บุคคลทั้งสองหายไปไหน ในปัจจุบันกำลังทำอะไรอยู่ เขารู้อยู่แล้วว่าประวัติของธนุษนิลาไลยและลำเพาสายสัตทุน จะต้องอยู่ในคลังข้อมูลที่ปกปิดและลับที่สุด ที่เฉพาะผู้อำนวยการสำนักงานหรือผู้ที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะ และได้รับอนุญาตเท่านั้นจึงจะล่วงรู้ได้ และถึงแม้เขาจะกำลังรักษาราชการแทนผู้อำนวยการ แต่การรักษาราชการนั้นก็ยังไม่ได้ให้อำนาจเขาที่จะล่วงรู้ข้อมูลส่วนนั้นได้ เขาจะต้องได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้อำนวยการอย่างแท้จริงเสียก่อน เขาคุ้นเคยกับชื่อทั้งสองนั้นดี และระลึกได้แน่นอนว่าธนุษและลำเพาเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายตอบโต้ข่าวกรอง ระดับที่ได้รับความไว้วางใจสูงสุด เคยได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติภารกิจลับที่สุดของบราโว และได้ผลสำเร็จมาแล้วหลายครั้ง แต่งานของคนทั้งสองไม่ได้ผ่านการกำกับหรือดูแลหรือรู้เห็นของเขา หากขึ้นตรงกับนายพลโทผู้อำนวยการ ผู้ซึ่งเพิ่งจะเสียชีวิตไป ในระยะเวลาเกือบหนึ่งปีที่ผ่านมานี้ ทั้งธนุษและลำเพาหายตัวไปจากสำนักงาน เป็นที่เข้าใจกันว่า คงจะได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติภารกิจลับที่สุดครั้งใหม่ จะโดยร่วมกันหรือแยกกัน ไม่มีผู้ใดทราบ การหายตัวของธนุษและลำเพาเป็นเรื่องปกติ ที่รู้กันโดยทั่วไปในสำนักงาน และไม่มีผู้ใดกล้าถามไทยหรือเอ่ยถึง ทุกคนรู้ดีว่าเป็นระเบียบอันเข้มงวดและเคร่งครัดอย่างยิ่งของสำนักงานบราโว ที่ห้ามเจ้าหน้าที่ซอกแซก และพยายามรู้เรื่องที่อยู่นอกหน้าที่ความรับผิดชอบของตน โดยเฉพาะงานของกองศูนย์สาม อันเป็นกองที่คนทั้งสองสังกัดอยู่นั้น เจ้าหน้าที่ทุกระดับของบราโว ตระหนักดีว่าเกี่ยวข้องกับการสืบสวนและตอบโต้พฤติการ ที่กระทบกระเทือนและอาจเป็นอันตรายหลายแรงต่อความมั่นคงของชาติ ธนุษลำเพาและเจ้าหน้าที่ของกองนั้นปฏิบัติหน้าที่โดยเป็นเอกเทศ ไม่ได้อยู่ใต้ระเบียบข้อบังคับตามปกติ และเคยหายตัวไปเป็นเวลาครั้งละหลายๆเดือน บางครั้งเจ้าหน้าที่บางคนได้รับบาดเจ็บกลับมา และได้รับการส่งไปรักษาพยาบาลยังโรงพยาบาลเอกชนนอกประเทศ บางคนหายตัวไปเป็นเวลาแรมปี แล้วจึงเป็นที่เปิดเผยภายหลังว่าได้ป่วยหรือประสบอุบัติเหตุ และออกจากราชการหรือถึงแก่กรรมไปแล้ว งานของศูนย์สามขึ้นตรงต่อเส นายพลโทผู้อำนวยการ โดยเฉพาะงานที่ธนุษและลำเภาได้รับมอบหมายให้ปฏิบัตินั้น ไม่มีรองผู้อำนวยการและเจ้าหน้าที่ชั้นผู้ใหญ่คนอื่นใด ได้รับอนุญาตให้รู้รายละเอียดของงานเหล่านั้น ในการประชุมเจ้าหน้าที่ระดับสูงของบราโว ผู้อำนวยการจะเป็นผู้แถลงอย่างสั้นๆว่า งานของศูนย์สามฉินใด คืบหน้าไปอย่างเป็นที่พอใจ หรืออยู่ในระหว่างดำเนินการ หรือยุติลงแล้วโดยได้ผลตามนโยบายของรัฐบาลเท่านั้น ประมุข นั่งจ้องมองแต่ไม่เห็นจอเครื่องคอมพิวเตอร์ตรงหน้าเขา เขาฉลาดพอที่จะรู้ว่า หากเขาพยายามที่จะค้นด้วยเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ต่อไปอีก คอมพิวเตอร์จะรายงาน และบันทึกความพยายามนั้นเอาไว้โดยอัตโนมัติ และในที่สุดอาจจะมีผู้รู้ว่าเขาพยายามที่จะรู้ข้อมูลที่ลับที่สุดของสำนักงาน เพราะฉะนั้นเขาจะต้องใช้วิธีอื่นที่เงียบเชียบและแนบเนียนกว่านั้น แม้ว่าจะต้องใช้เวลานานและค่าใช้จ่ายสูงเพียงใดก็ตาม ผู้รักษาราชการแทนผู้อำนวยการบราโว ถอนใจแรง ก่อนที่จะยกหูโทรศัพท์เครื่องภายในสำนักงานของเขาขึ้น แล้วเรียกเจ้าหน้าที่ที่เขาไว้วางใจที่สุดคนหนึ่งให้เข้ามาพบ ภารกิจแรกที่เขาปฏิบัติในขณะรักษาราชการแทนผู้อำนวยการของบราโว กำลังจะเริ่ม แม่ชีลำเภาสายสัตทุนกระวีกระวาดลุกจากที่นอน เมื่อได้ยินเสียงระฆังดังกังวานมาจากหอ ซึ่งตั้งอยู่บนยอดเขาเหนือกระท่อมหลังเล็กที่หล่อนพักอยู่แต่เพียงผู้เดียว หล่อนรู้ด้วยความเคยชินโดยไม่ต้องดูนาฬิกาว่า ขณะนั้นเป็นเวลาสี่นาฬิกาสามสิบนาที หล่อนลงไปยังห้องน้ำเล็กๆหลังกระท่อม เพื่อแปรงฟัน ล้างหน้า แล้วจึงออกจากกระท่อมไปยังศาลาหลังเดียวในวัดนั้น เพื่อเริ่มกิจวัตรประจำวันของหล่อน อันได้แก่ การช่วยแม่ชีคนอื่นๆ สามเณร และพระภิกษุหนุ่มอีกสี่ห้ารูปทำความสะอาด ปัดกวาดศาลาและบริเวณรอบๆศาลา ศาลาหลังนั้นเป็นอาคารอเนกประสงค์ของวัด นอกจากจะใช้เป็นที่ฉันอาหารของพระและสามเณรแล้ว ยังใช้เป็นที่แสดงธรรม และประกอบพิธีและกิจกรรมต่างๆของวัด และของหมู่บ้านนั้น ในวันพระ เมื่ออุบาสกอุบาสิกามาถือศีลและภาวนาที่วัด ศาลานั้นแปลสภาพเป็นที่พักแรมของผู้ใฝ่ธรรมเหล่านั้นด้วย ลำเภาตระหนักดีว่า ตำแหน่งแม่ชีของหล่อนนั้น แม้จะได้รับความเคารพนับถือจากชาวบ้าน แต่แท้จริงหล่อนก็เป็นแต่เพียงอุบาสิกา คือผู้หญิงคนหนึ่งที่ประกาศตัวเป็นผู้ถือศีลแปดเท่านั้น สีขาวของเครื่องนุ่งห่มของหล่อนมิได้แสดงความเป็นอนาคลิกอย่างกาสาวพัสของพระภิกษุสงฆ์ และไม่มีกฎหมายฉบับใดให้สิทธิปกป้องและบังคับหล่อนอย่างสงฆ์ ที่หล่อนโกนหัวโกนคิ้วเกลี้ยงอย่างพระเช่นในขณะนั้น ก็ไม่ได้เป็นไปตามกฎเกณฑ์ข้อใด หากเป็นธรรมเนียมของสำนักชีที่วัดนั้น และเป็นความสมัครใจของหล่อนเองที่จะปฏิบัติตามธรรมเนียมนั้น นายพันตำรวจโทสาวแห่งกองบัญชาการตำรวจสันติบาล เสร็จการทำความสะอาดและปัดกวาดศาลาแล้ว ก็ทำกิจวัตรประจำวันของหล่อนอีกอย่างหนึ่ง คือเตรียมออกไปขออาหารจากชาวบ้านมาสำหรับให้ตนเองกิน แม่ชีอื่นๆเรียกกิจกรรมนั้นว่าบิณฑบาต แต่ลำเภารู้สึกกระดากที่จะเรียกตาม เพราะหล่อนศึกษาเรื่องของพระพุทธศาสนามามากพอที่จะรู้ว่า บิณฑบาตเป็นกิจวัตรอย่างหนึ่งของพระภิกษุและภิกษุณีโดยเฉพาะ ภิกษุณีนั้น จบฐานะของตนนานไปแล้ว ภายหลังจากที่พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธ์สู่ปรินิพพาน แม่ชีไม่ใช่ภิกษุณี และเพราะฉะนั้นหล่อนเองจึงไม่ใช่ภิกษุณี และไม่มีวันที่จะเป็นภิกษุณีได้ ลำเภาประคองบาตรไหวด้วยมือทั้งสอง และเดินตามแม่ชีคนอื่นอีกสามคนด้วยท่าทางสำรวม หล่อนดูแต่เฉพาะทางเดินที่เท้าจะต้องเหยียบ และพยายามมิให้สายตาสอดสาย หรือชำเลืองไปทางด้านข้างโดยไม่จำเป็น ใจ พยายามนึกถึงแต่เฉพาะเท้าซ้ายและขวา ที่ผลัดกันย่างออกไปและเหยียบ แต่หล่อนทำได้เพียงชั่วครู่ก็ลืมเท้า และล่องลอยออกไปยังคนและเหตุการณ์โดยเฉพาะที่เกิดขึ้นและผ่านไปแล้ว อดีตนายตำรวจสันติบาลสาวนึกถึงธนุษนิลาไลเป็นคนแรก หล่อนบวชชีก็เพราะเขา ถ้าไม่ใช่เพราะธนุษยืนกรานว่าจะขอเข้าสู่สมณเพศอยู่อีกสักระยะหนึ่ง เพื่อสงบจิตสงบใจ และแผ่ส่วนกุศลให้แก่ชีวิตทั้งหลาย ที่สิ้นและเสียหายไปเพราะการทำงานของตน ลำเภาก็คงไม่สนใจกับวัดวาอาราม ไม่ว่าในฐานะอะไร ลำเภาเป็นผลิตผลของสมัยปัจจุบัน หล่อนเติบโตโดยห่างวัดห่างศาสนา การศึกษาเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาตั้งแต่อยู่ในโรงเรียนมาจนถึงมหาวิทยาลัย เป็นไปเพื่อทำคะแนนให้สอบไล่ได้เท่านั้น ยิ่งเมื่อได้ไปศึกษาในต่างประเทศที่พลเมืองนับถือศาสนาอื่นด้วยแล้ว หล่อนก็ยิ่งห่างพระและห่างวัดออกไปอีก นายตำรวจสาวระลึกได้ว่า สมัยที่ยังเรียนอยู่ในสหรัฐอเมริกานั้น หล่อนเคยไปวัดพุทธที่มีพระภิกษุไทยเป็นเจ้าอาวาส และได้เห็นการประพฤติของพระภิกษุที่ค่อนข้างชนมบางรูป แล้วลำเภาก็อดข้องใจไม่ได้ ว่าพระภิกษุเหล่านั้นจะไม่ได้เคร่งครัดหรือสนใจเลยกับการปฏิบัติตามวินัยสงฆ์ บางรูปขับรถยนต์พาผู้หญิงไปเที่ยวทัศนาจรอย่างใกล้ชิด จนน่าสงสัยว่าจะรักษาพรหมจรรย์ให้สมบูรณ์ไหวไม่ได้ บางรูปขาดสำรวมและสบตาหัวเราะต่อกระซิกกับผู้หญิงทุกคนที่เข้าไปใกล้ อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้คนสมัยใหม่อย่างลำเภา เสื่อมความนับถือก็คือ การที่พระอ้างว่าสามารถจะปัดเป่าโชคเคราะห์ให้หลายกลายเป็นดีได้ ด้วยการไล่มนต์คาถาและประพรมน้ำมนต์ ลำเภาระลึกได้จากการศึกษาพุทธประวัติว่า กิจกรรมประเภทนั้นพระพุทธองค์ไม่เคยทรงปฏิบัติหรือแนะนำ บลาโบให้ลำเภากลับมาสนใจกับพระพุทธศาสนาใหม่ แม้จะในเชิงการบังคับก็ตาม หลักสูตรปฐมนิเทศที่สำนักงานบังคับให้ลำเภาต้องศึกษา ก่อนที่จะได้รับมอบหมายให้เริ่มปฏิบัติหน้าที่จริงๆกับบลาโบนั้น คือการฝึกสมาธิรวมอยู่ด้วย เป็นการฝึกแบบเร่งรัดและเข้มข้นอย่างยิ่ง หลังจากที่ต้องนั่งทำอานาปานสติ คือพิจารณาตลมหายใจของตนให้รู้แต่เพียงว่าเข้าและออกอยู่สามวัน ลำเภาและเพื่อนร่วมรุ่น ทั้งชายและหญิง ยังต้องออกไปนั่งอยู่ใต้กลดในป่าช้าติดต่อกันอีกเป็นเวลาถึงหนึ่งสัปดาห์เต็มๆจุดหมายของการฝึกสมาธิของบลาโบนั้นไม่ใช่เพื่อให้จิตสงบและเห็นอริยสัจอย่างพระพุทธเจ้า แต่เพื่อฟื้นฟูพลังจิตให้กลับแข็งกล้า จะได้สามารถนำเอาพลังจิตนั้นไปใช้ในการเผชิญกับอุปสรรคในการปฏิบัติงาน ลำเภาจำได้ว่าเพื่อนชายร่วมรุ่นสามคน และหญิงคนหนึ่ง ไม่ผ่านหลักสูตรประหลาดนั้นเพราะกลัวผี คนเหล่านั้นยอมจำนนและต้องทิ้งการฝึกไปหาอาชีพอื่นทำตัวหล่อนเองก็ใช่ว่าจะเก่งกาจกล้าหาญอะไร ลำเภาเติบโตมาเช่นเดียวกับเด็กไทยรุ่นราวคราวเดียวกัน ที่เคยฟังนิทานและดูภาพยนตร์เกี่ยวกับภูตผีปีศาจ เจ็ดวันในป่าช้าสำหรับลำเภา จึงเป็นเจ็ดวันที่วิกฤตและทรมานที่สุดเช่นเดียวกัน แต่เพราะความกลัว ลำเภาจึงไม่ยอมนึกถึงผีหรือเรื่องอื่นใดทั้งสิ้น นอกจากลมหายใจที่กำลังเข้าและออกอยู่เท่านั้น เมื่อจิตแน่วแน่อยู่กับลมหายใจอย่างเดียว จิตของหล่อนก็สงบลงอย่างที่แม้เจ้าตัวก็คาดไม่ถึง ลำเภาอยู่ในป่าช้าจนครบหลักสูตร และนอกจากประกาศนียบัตรแล้ว นายตำรวจสาว จึงได้สิ่งที่มีค่าที่สุดอีกสองอย่างติดตัวมาด้วย คือความสามารถในการทำจิตสงบ ด้วยสมาธิ และความไม่กลัวผี แต่สมาธิของลำเภาไม่เคยเป็นไปโดยต่อเนื่อง หากถูกขัดจังหวะอยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะความฟุ้งซ่าน และลึกถึงอดีตบ้าง อนาคตบ้าง หล่อนนึกถึงธนุษชายคนรักในโอกาสแรกที่ทำได้ และเมื่อคิดถึงเขาแล้วลำเภาก็พยายามผลักไสเขาออกไปจากห้วงของความคิดและความทรงจำ ยิ่งทำหล่อนก็ยิ่งรู้ว่าไม่สำเร็จ ลำเภาพยายามแก้ไขด้วยการหันไปสวดมนต์แทนการทำสมาธิ ในที่สุด หล่อนสามารถสวดได้ แม้แต่พระพุทธมนต์บทที่ยาวและจำได้ยาก เช่น อนัตตคลัตนสูตรและธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ขณะที่สวด หล่อนลืมธนุษและลืมเรื่องอื่นได้ แต่หนักๆเข้าทั้งๆที่ปากยังท่องบนพระพุทธมนต์หรือคาถาอยู่ ใจก็ยังหวนไประลึกถึงธนุษ การอยู่ในวัดของแม่ชีลำเภาจึงกลายเป็นภาระจำยอม หล่อนเพียงแต่ใช้เวลาให้ผลไปวันๆเพื่อคอยฟังข่าว และด้วยความหวังว่า ในที่สุดธนุษจะพ้นสมณเพศ และกลับมาหาหล่อนเมื่อใดเท่านั้น ถึงกระนั้นลำเภาก็พอใจสภาพแวดล้อมในวัด วัดป่าแห่งนั้นมีพระภิกษุสงฆ์อยู่สิบเอ็ดรูป สามเณรห้ารูป และแม่ชีเจ็ดคน ทุกรูปและทุกคนเป็นชาวอีสาน ยกเว้นพระเจ้าอาวาสอายุกว่าหกสิบปีซึ่งเป็นคนใต้ และเป็นศิษย์ของสวนโมกขพลาราม ของท่านพุทธทาสภิกขุ และยกเว้นลำเภาซึ่งเป็นคนภาคกลาง การปกครองและอบรมดูแลพระเณรและแม่ชีที่วัดนั้น เป็นไปตามธรรมวินัยอย่างเข้มงวด แม้ว่าพระส่วนมากจะเป็นพระค่อนข้างหนุ่ม และท่าทางยังคะนองอยู่ก็ตาม สามเณรทุกรูปเป็นเด็กวัยรุ่น ส่วนแม่ชีเจ็ดคนนั้นนอกจากลำเภาแล้วเป็นหญิงที่อายุเลยกลางคนแล้วทั้งสิ้น ลำเภาไม่มีปัญหากับใครในวัด เพราะหล่อนจงใจที่จะเลี่ยงไม่คบหาสมาคมกับใคร นายตำรวจสันติบาลสาวใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ที่กระท่อมของหล่อน จะพบกับผู้อื่นก็แต่เฉพาะในเวลาอาหารมื้อเช้ามื้อหนึ่ง กลางวันอีกมื้อหนึ่ง และเมื่อวัดมีกิจกรรมที่ต้องใช้แม่ชี เช่น ในวันธรรมสวนะ หรือเมื่อมีการทำบุญในวันพระสำคัญสำคัญเท่านั้น อีกอย่างหนึ่งที่ลำเภายอมรับว่ายากที่หล่อนจะขจัดให้ผลไปโดยสิ้นเชิงจากความทรงจำของหล่อนได้ ก็คือ ราชการที่เคยปฏิบัติตามหน้าที่ในอดีต หล่อนมีเวลาราชการอยู่ในบราโวชั่วระยะสั้นเพียงไม่กี่ปีก็จริง แต่งานที่ได้รับมอบหมายให้ทำ ล้วนเป็นงานสำคัญและลับที่สุด ล่อแหลมและเสี่ยงอันตรายอย่างยิ่ง งานบางชิ้นเป็นเหตุให้หล่อนเคยได้รับบาดเจ็บ และแทบจะเอาชีวิตไม่รอด ยิ่งกว่านั้นราชการยังทำให้หล่อนต้องเข้าไปรู้จัก อยู่ในบังคับบัญชา และในที่สุดก็เกิดความเสน่หาผูกพันกับหัวหน้าแดนหรือธนุษนิลาไลย จนกระทั่งกลายเป็นความสัมพันธ์ที่แนบแน่นและลึกซึ้ง ที่ทำให้หล่อนรู้สึกว่า ไม่อาจจะแยกหรือขาดจากเขาได้ ดังที่กำลังเป็นอยู่ในขณะนี้ เช่นเดียวกับธนุษ ลำเภาไม่ได้รับอนุญาตให้ลาออกจากราชการตามความประสงค์ของบราโว เพียงแต่อนุญาตให้หล่อนลาพักโดยไม่มีกำหนด โดยได้รับเงินเดือนและค่าตอบแทนอื่นๆเต็ม อันเป็นสิทธิพิเศษและโดยเฉพาะของเจ้าหน้าที่ของศูนย์สามซึ่งทำงานสำคัญลับที่สุด และเพิ่งเสร็จภารกิจเท่านั้น ก่อนได้รับอนุญาต ลำเภาต้องลงชื่อรับรู้ในสัญญา ว่าเมื่อถึงเวลาจำเป็นและมีคำสั่งของผู้อำนวยการ หล่อนจะต้องกลับไปรายงานตัวเพื่อรับคำสั่งและปฏิบัติหน้าที่ทันทีโดยไม่มีเงื่อนไข ลำเภาไม่ประสงค์ที่จะกลับไปทำงานที่เหน็ดเหนื่อยและเสี่ยงอันตรายอย่างไร้เหตุผลนั้นอีก ไม่ว่าค่าตอบแทนและสิทธิพิเศษที่ได้รับ จะสูงเพียงใดก็ตาม หล่อนไม่เคยลืมว่านายพันเอกผู้เป็นบิดาของหล่อนนั้นเสียชีวิตไปก็เพราะราชการลับประเภทที่ไม่แตกต่างกับงานของบราโว และหล่อนเกือบจะเสียธนุษและชีวิตของตนไปก็หลายครั้งเพราะงานชนิดนั้น ถ้าหากจะถือว่างานที่หล่อนทำเป็นการรับใช้หรือสนองคุณของชาติบ้านเมือง ลำเภาก็เห็นว่า หล่อนได้ทำไปพอสมควรแล้ว หล่อนควรจะมีสิทธิ์ที่จะเห็นแก่ตัว และเริ่มหาความสุขให้แก่ตัวเองบ้าง ธนุษกับหล่อนมีความเห็นตรงกันเกี่ยวกับอนาคต และเขาได้ให้ความมั่นใจกับหล่อนแล้วว่า จะยุติการรับราชการที่เต็มไปด้วยภยันอันตรายรอบด้านนั้นเสียที แล้วร่วมกันกับหล่อนสร้างครอบครัว ที่ทั้งสองร่วมกันใฝ่ฝันจะสร้างมาเป็นเวลานาน เงื่อนไขของธนุษมีอยู่อย่างเดียว คือการแสวงหาความสงบทางใจ และการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลที่ได้จากการอุปสมบท ให้แก่ผู้ที่เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บ และเสียหายไปเพราะหนามมือของเขา ลำเภาเต็มใจรับเงื่อนไขนั้น แม่ชีสาวคิดคำหนึ่ง พลางก้าวเท้าตามแม่ชีที่อาวุโสกว่าไป เมื่อรู้สึกว่าผู้ที่อยู่ถัดไปข้างหน้าชะลอฝีเท้าลง หล่อนจึงได้สติ เงยหน้าขึ้นมอง และสังเกตเห็นว่า กลุ่มคนที่กำลังยืนคอยจะตักบาตรแม่ชีอยู่เบื้องหน้านั้น นอกจากชาวบ้านในเครื่องแต่งตัวปอนๆแบบชาวอีสานทั่วไป ซึ่งนั่งเข้าแถวคุกเข่าถือกระติบข้าวเหนียวคอยอยู่แล้ว ท้ายแถวยังมีชายหนุ่มแปลกหน้านั่งยองๆอยู่สองสามคน ทุกคนแต่งกายคล้ายๆกันด้วยเสื้อและกางเกงวอร์ม คือแบบที่นักกีฬานิยมสวมก่อนและหลังการแข่งขัน คนที่ลำหน้าออกมาหน้าเพื่อนอุ้มขันเงินใบเคือง ลำเภาเห็นชายหนุ่มกลุ่มนั้นมาแล้วสองสามวันก่อนหน้านั้น หล่อนอนุมานว่า ชายหนุ่มแปลกหน้าเหล่านั้น คงเป็นคนต่างถิ่นที่มาเยือน ซึ่งมีอยู่เป็นครั้งคราว หล่อนระลึกถึงคำเตือนของพระภิกษุเจ้าอาวาส ที่กำชับให้แม่ชีสำรวมกาย วาจาและใจ โดยเฉพาะเผชิญกับคนต่างเพศ แล้วนายพันตำรวจโทสาวกระเบนสายตาต่ำลงไปจับที่บาตรที่กำลังอุ้มอยู่ และไม่สบตาชายหนุ่มกลุ่มนั้น หล่อนรู้สึกขันที่เห็นชายหนุ่มเหล่านั้นคุกเข่าด้วยท่าทางขัดเขิน เพราะลำเภารู้ว่า นั่นเป็นธรรมเนียมที่ชาวอีสานในชนบทเท่านั้น ที่มักปฏิบัติเวลาใส่บาตรพระ และเป็นธรรมเนียมที่ชาวกรุงไม่คุ้นเคยหรือสันทัด แม้จะพยายาม ลำเภาเปิดฝาบาตรด้วยความระมัดระวัง และมองดูข้าวสวยในทัพพี ที่ชายหนุ่มคนที่อุ้มขันเงินตัก และใส่ลงไปในบาตร ก่อนที่จะปิดฝาบาตรและเดินผ่านไป ลำเภาตั้งใจขอบคุณและแบ่งบุญที่ได้จากการถือศีลและปฏิบัติธรรมให้แก่ผู้ให้อาหารหล่อน รวมทั้งชายกลุ่มนั้น นายพันตำรวจโทสาว คงจะก้าวเดินต่อไปได้ไม่เกินสามก้าว เมื่อรู้สึกว่า ร่างของหล่อนถูกรวบด้วยกำลังแรงโดยใครคนหนึ่งจากเบื้องหลัง แม้จะไม่ได้คาดหมาย แต่การฝึกต่อสู้ป้องกันตนเองที่ลำเภาเคยได้รับ ทำให้การตอบโต้เป็นไปโดยอัตโนมัติ หล่อนทิ้งบาตรที่อุ้มและย่อตัวลงเพื่อให้หลุดพ้นจากการกอดกุม แต่เป็นที่เห็นได้ชัดว่าคนผู้นั้นเดาออกก่อนว่าหล่อนกำลังจะใช้วิธีนั้น เพราะเขาย่อตัวตามหล่อนลงไปทันที ทำให้ไม่เสียหลักและไม่ตกเป็นรองลำเภา ขณะนั้นลำเภาสังเกตเห็นจากแขนทั้งคู่ที่กำลังตวัดลัดหล่อนอยู่ว่า ผู้จู่โจมสวมเสื้อวอร์มสีน้ำเงิน และคงจะเป็นชายคนหนึ่งในจำนวนสองสามคนที่เพิ่งจะใส่บาตรหล่อนเมื่อครู่ก่อนหน้านั้น ลำเภาไม่มีเวลาจะทันตอบโต้ และไม่สามารถจะรู้อะไรไปมากกว่านั้นอีก เพราะใครอีกคนหนึ่งเอาผ้าผืนหนึ่งที่เตรียมไว้ก่อนแล้ว ตะปบลงบนจมูกของหล่อน นายตำรวจสันติบาลสาวสูดกลิ่นยาสลบอย่างแรงที่ผ้าผืนนั้นชุบอยู่เข้าไปเต็มที่ ทุกสิ่งทุกอย่างหายวูบไปจากความรู้สึกและสายตาของหล่อนทันที ลำเภาไม่เห็น และไม่ได้ยินแม้แต่เสียงหวีดหลองเพราะความตื่นตระหนกของแม่ชีอื่นๆและชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ สถานีตำรวจตำบลเจ้าของท้องที่ รับแจ้งเหตุที่เกิดขึ้นกับแม่ชีลำเภาประมาณครึ่งชั่วโมงหลังจากเกิดเหตุ ชาวบ้านและแม่ชีอื่นๆยืนยันตรงกันว่า ชายกลุ่มนั้นอุ้มแม่ชีลำเภา ซึ่งมีท่าทางแสดงว่าหมดสติขึ้นไปในรถโดยสารแบบตู้ขนาดกลางคันหนึ่ง แล้วรถก็แล่นออกจากที่นั่นไปโดยเร็ว ชายคนหนึ่งจำได้ทั้งยี่ห้อ สีและเลขทะเบียนของรถคันนั้น แต่กว่านายตำรวจเบนจะสามารถเรียกแจ้งทางวิทยุให้จุดสกัดต่างๆทราบเหตุ และออกสกัดรถต้องสงสัยได้ เวลาก็ล่วงไปอีกร่วมครึ่งชั่วโมง เมื่อผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นคนหนึ่งถามสารวัตรตำรวจหัวหน้าสถานีแห่งนั้น นายพันตำรวจโทหนุ่มตอบว่า สงสัยจะเป็นเรื่องชู้สาว พระภิกษุธนุษนิลาโย ตื่นนอนเองเมื่อสี่นาฬิกาตรงโดยไม่ใช้นาฬิกาปลุก เขาเลิกใช้นาฬิกาปลุกมานานแล้ว ตั้งแต่รู้ว่าจิตที่สงบเพราะสมาธิของตน สามารถที่จะบัญชากายให้ตื่นเวลาใดก็ได้ พระภิกษุร่างสูงผิวคล้ำ จุดตะเกียงโคมหลัวอันเป็นเครื่องให้แสงสว่างชนิดเดียว นอกเหนือไปจากเทียนไข ที่เขาได้รับอนุญาตให้ใช้ในวัดนั้นธนุษลงจากกุฏิ แล้วตรงไปยังห้องน้ำ เขาแปรงฟันล้างหน้าเรียบร้อยแล้ว จึงกลับขึ้นมายังกุฏิอีก กุฏิของเขาเป็นเรือนไม้หลังเล็ก ใต้ถุนสูง ไม่มีระเบียง พอผลบันไดขึ้นมาก็ถึงและเข้าไปในห้องเดียวที่มีอยู่ในกุฏิหลังนั้น ห้องนั้นเล็กจนเกือบไม่มีที่สำหรับให้วางสิ่งของอื่นๆนอกจากเสื่อปูนอน และย่ามบรรจุอัฐบริขารและเครื่องใช้ส่วนตัว เหนือเสื่อปูนอนมีกลดแขวนเอาไว้ ชายกลด ซึ่งเป็นผ้าโปร่งกันยุงและแมลงนั้นธนุษรวบเข้าไป และมัดหมายกับก้านกลดที่ลอยอยู่ เมื่อเสื่อผืนนั้นอยู่ในสภาพเรียบร้อยแล้วธนุษจึงเริ่มกิจวัตรแรกประจำวัน คือสวดมนต์ทำวัดเช้าแต่ลำพังผู้เดียว เขาใช้เวลาสวดมนต์ประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็จบ ขณะสวดมนต์อดีตผู้บังคับหน่วยตอบโต้กองโจร ผู้กลายสภาพมาเป็นสมณะ ไม่ปล่อยใจให้ล่องลอยไปนึกถึงเรื่องอื่นใดทั้งสิ้น ใจของเขาอยู่กับพระพุทธมนต์ทุกบทและทุกคำที่กำลังสวดอยู่ธนุษไม่รู้คำแปลของภาษาบาลีทุกคำ แต่พอเข้าใจความหมายของประโยค และวลีที่เขากำลังท่องอยู่ เมื่อสวดมนต์จบลงแล้ว นิลาโยภิกขุ จึงเปลี่ยนท่านั่งไปเป็นขัดสมาธิ ขาขวาทับขาซ้าย มือขวาแบหงายวางทับมือซ้ายธนุษผ่อนร่างกายทุกส่วนมิให้เกร็งหรือฝืนหรือขืน และเมื่อรู้สึกว่า ร่างกายของตนอยู่ในสภาพสบาย ไม่มีขัดหรือเกร็งณส่วนใดแล้วธนุษจึงเริ่มทำอานาปานสติ คือกำหนดรู้แต่เพียงว่า ตนกำลังหายใจเข้าออกต่อเนื่องกันไป โดยไม่สนใจกับสิ่งรบกวน ไม่ว่าจะเป็นภายนอกหรือภายใน จบตอนที่สามแล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ